เออ แล้วป้านวดมากี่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 
ไม่มีอะพ่อ
กี่ปีแล้วเนี่ยอ่ะถาม
อ๋อตั้งแต่ปีสี่เก้า
ใหม่เขาก็ไม่มี
ปีสี่เก้ากี่ปีอะผมไม่รู้อ่ะเออสี่เก้าตอนนี้
กี่ปีอ่ะ อ๋อ ตั้งแต่สี่เก้า
เออหลายสิบปีแล้ว
ก็วันนั้นยังอยู่ในห้องกันเลยไอ้
ก็ไม่มีอะที่บ้านเขาไม่มีอะ
เออ เออโอ้ เออนวดดีหน่อย
มืออาชีพเว้ย
มืออาชีพนะ ตอนเราเราเวลานวดจะไปนวดแถวไหน
เดี๋ยวพ่อไปถามนี่
ก็ไปตามบ้านเขาแล้วใคร
หรือหรือแล้วแต่ใครจ้างเราเราก็ไป
ใครเรียกก็ไปบ้านอยู่ตรงไหนตรงไหน
ใช่ไหม เออ แล้วยาอะไรทายผมเนี่ย
โอ้ยาคลายเส้นค่ะ
เออ
ยาคลายเส้นไม่มีระบมไม่มีเคล็ดขัดยอกค่ะ
โอเค โอเค
ตะคริวเหรอตะคริวก็ไล่ไป
วาง ชื่ออะไรนะหมอนวดชื่ออะไรนะ
อ๋อสุชาดาค่ะสุชาดาเขียวสวัย
เออ ป้าสุชาดาป้าเจี๊ยบ
สุชาดานวดไทย
เขียวเสวยอะไรนะชื่อร้านมีร้านไหม
อ่าไม่มีแต่ว่าสุชาดานวดไทย
อ๋อสุชาดานวดไทยชื่อเฟซชื่ออะไรก็อย่างนี้ใช่ไหมโอ้
ชื่อเฟซเขาก็
โอ้โอ้
สุชาดานวดไทย
เออ นวดฟรีได้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่ได้อีก
ฮะ ของฟรีมีในโลกด้วยเหรอ
มีดิโอ้ย แทนที่จะรักเรามั่งโอ้ป่าจะเอาแต่ตังค์แล้วโอ้
โอ้
โอ
ทำงานก็ต้องได้ตังค์ทีเนาะ
้ โอ้ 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 เนี่ย อืม โอ้ โอ้
นั่นแหละ
โอ้
No.
เอา
ปวด ยังดีนะยังไม่เป็นกระดูกทับเส้นเป็นแค่กระดูก
เรื่อย
แม่เขาไม่ทำอะไรอย่าง
แล้วแต่ใครโทรหาเรา
ใครโทรก็ไป กระป๋องนึง
เออ วันหนึ่งวัน
ชั่วโมง
ห้าชั่วโมงก็อยู่ได้แล้ว